ส้มฉุนเขาลอยมาให้ครับ
ครับ อ๋อ
น้องส้มฉุนเขาลอยมาให้เขาลอยมาให้3ตัว
ครับ
อย่างนี้นะครับ
ครับผมก็คือคุณพ่อเนี่ยไปนั่งทำสมาธิ ใช่ไหมพ่อ
ครับ
แล้วเลข20นี่มันลอยขึ้นมาเลย
ลอยขึ้นมาครับ
ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะวันนี้พามาตามแนวทางน้องส้มฉุนนะคะที่มาบอกปู่โสมนะคะเข้าตรงๆนะคะบอกเม็ดเดียวนะคะ260นะคะท่านผู้ชม ถ้าไปตัดก็จะได้20ด้วยนะคะ ตัดก็จะมี26 20แล้วก็60นะคะ เข้าตรงๆเลยนะคะกุมารให้มาเม็ดเดียวนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะวันนี้ก็จะพามาตามแนวทางต่องวดนะคะของน้องส้มฉุนแล้วก็ปู่สมนะคะปู่สมเขาเขียวนะคะท่านผู้ชมแนวทางนี้แม่นมากเลยนะคะก็หวังว่าน้องกุมารจะให้อีกนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปรับชมรับฟังแนวทางของน้องกุมารกันเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
คุณพ่อปู่สมนะครับผม
ะสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ก็เดินทางมาแสดงความดีใจกับคุณพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผมก็แนวทางของคุณพ่อก็เข้า20นะพ่อเนาะ
ครับผม
20รู้สึกว่าเลขตัวนี้เนี่ยเลข20นี่จะให้ตั้งแต่ต่องวดเลยใช่ไหมพ่อ
ครับให้ตั้งแต่ต่องวดเลยครับ
มันเลข20นี่ได้มายังไงนะพ่อ
เลข20นี้ทีแรกก็น้องส้มฉุนเขาลอยมาให้ครับ
ครับ อ๋อ
น้องส้มฉุนเขาลอยมาให้เขาลอยมาให้3ตัว
ครับ
อย่างนี้นะครับ
ครับผมก็คือคุณพ่อเนี่ยไปนั่งทำสมาธิ ใช่ไหมพ่อ
ครับ
แล้วเลข20นี่มันลอยขึ้นมาเลย
ลอยขึ้นมาครับเขาลอยขึ้นมาที่แรกก็260อย่างนี้นะครับ
อื
เขาลอยขึ้นมา
ม ครับ
ลอยมาทีละตัวทีละตัวครับอย่างนี้นะแต่อันนี้พอดีเลข6มันอยู่ตรงกลาง
ครับ อืม ครับผมเลข6 มันขั้น
พออยู่ตรงกลางฮะแล้วอันนี้ถ้าคนเขาเล่นจริงๆเขาก็น่าจะตัดหน้าตัดหลังได้อยู่อย่างนี้นะครับเนาะ
ครับครับผมก็คือถ้าตัดนี่ก็มีเปอร์เซ็นต์ถูกนะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
<clears throat> ถ้ามีคนที่เขา พิจารณาดูเขาก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ ครับผม
แต่ข้อนี้เราก็ไม่คาดคิดหรอกว่า มันจะมาแบบนั้นเนาะครับเนาะ
ครับครับพ่อ
มันก็ไม่แน่เสมอไป
ครับ
ครับ
บางทีก็สิ่งที่เราเห็นหรือว่าน้องส้มฉุนให้มาเนี่ยมันอาจจะไม่ตรง
ก็ ครับ
นะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
แต่ก็แปลกเนาะน้องส้มฉุนให้มา20แต่ต่องวดแล้วก็ไม่มาบอกอีกเลย
ครับ
ยัง
เออครับ
ครับ
ค่ะแสดง
ครับผม
ตอนนี้คือน้องยังเลยเพราะว่าน้อง
ว่าเลขอยู่เนาะ
อืม
กำลัง จะได้กินของกินอะไรไป หลายหลายวันอยู่ตอนนี้พอน้องกำลังอิ่มอยู่มั้งน้องยังไม่หิวอีกละมั้งหรือยัง
อืม
อืม
ไงนี่แหละ
เออครับ
ค่ะ
ถ้าน้องหิวเนี่ยน้องอาจจะบอกแน่นอนแหละครับ
เออถ้าหิวแล้วเอาขนมมาล่ออย่างงี้ใช่ไหมพ่อ
ครับไม่ไม่ครับบางทีถ้าน้องหิวก็จะบอกว่าเออให้ร่างเริ่มหิวนู่นหิวนี่อย่างนี้นะครับ
อ๋อครับ
บางทีอยากกินผลไม้ไหมบางทีอยากกินขนมไหม
ครับ
บางทีอยากกินนมไหมอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม
นี่แหละครับ
อืมครับก็คือนอกจากจะสื่อสารกับพี่บัวได้แล้วเนี่ยกับคุณพ่อก็สื่อได้เหมือนกัน
ได้ครับแต่ส่วนมากก็จะไปทั้งบัวมากกว่าครับ
ครับผม
ส่วนมากเขาจะลงไปทางนู้นเลย
ครับแต่ของพี่บัวนี่ลงทั้งตัวเลย
เพราะว่า ครับแต่ทางพ่อนี่จะแค่สื่อเฉยๆครับ
ครับ
นะครับ
อืมก็คือวิธีในการสื่อกับน้องส้มฉุนคนละแบบ
ครับ
ครับ ให้มาตั้งแต่ต่องวดหรือว่ามันเป็นเพราะว่าน้องนี่ให้ไว้แต่ต่องวดมันเลยทำให้เคลื่อนอย่างงี้ได้ไหมพ่อ
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ บางทีก็อาจจะเคลื่อนบางทีก็อาจจะไม่เคลื่อนอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็อยู่ที่ว่าเขาจะยังย้ำตัวเดิมไหมอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วถ้า
อืม
เพื่อความมั่นใจอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้างวดนี้นี่เขาไม่มาบอกให้คุณพ่อไปนั่งสมาธิขอเหมือนวันนั้นได้ไหมคะพ่อ
แต่งวดนี้เขายังไม่ได้มาบอกเลยครับ
ครับ
แต่ก็มีอยู่เมื่อคืนฝันแค่นั้นเอง
ครับพ่อ
อ๋อค่ะ
ฝันว่าขับรถคันนี้เนี่ยฟอร์ดเรนเจอร์นี่แหละครับ
อ๋อฟอร์ด
ขับตามแม่แม่เขาเดินล่วงหน้าไปแล้วสองคนสามคนเ
ค่ะ
ครับ
ขาเดินล่วงหน้าบอกว่าเมื่อไร จะมา แล้วผมก็ขับตามเขา เปิดกระจก ข้างอ่ะแล้วผมก็ขับตามไป
ครับ
เนี่ยทะเบียนรถคันนี้แหละครับ
อ๋อขับไปที่ไหนพ่อทราบไหมครับในความ
อืมค่ะ
ก็ออกจากบ้านครับ
ฝัน ครับ
ออกจากบ้านว่าจะไปธุระไปทำอะไรหลายอย่างนี่แหละ
ครับผม
นี่แหละ
อืมแสดงว่าคุณพ่อนี่งานเข้าล้นมือเลยใช่ไหมพ่อเนาะ
ครับ
เหมือนแบบเราจะไปทำนู่นทำนี่เหมือนมีเรื่องให้ทำเนาะพ่อเนาะ
ไปทำนู่นทำนี่ให้เขาครับ
เออครับผมเหมือนมีเรื่องให้ทำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็คือไม่แน่คุณพ่ออาจจะมีคนเนี่ย ไปเสริมดวงให้คุณพ่อไปเสริมดวงเนาะพ่อเนาะไปเสริมดวงไปดูดวงแบบนี้
ครับ ครับ ไป
นะครับ
บางทีก็คนเขาอาจจะให้ไปสะเดาะเคราะห์ที่บ้านเขาบางทีให้ไปเสริมดวงที่บ้านเขาอะไรประมาณนี้ครับ
ครับครับผม
บางทีถ้าเขาเดินมาไม่ได้เขาอยากจะให้ไปที่บ้านก็ไปเขาให้ไปดูที่ดูทางดูบ้านดูอะไรให้เขาด้วย
ครับ ครับผม
ว่ามันผิดที่ผิดทางอะไรตรงไหนมั่งไหมอะไรประมาณนี้นะครับ
อืมครับครับผมเพราะว่าทุกวันนี้คุณพ่อก็ทำหน้าที่ตรงนี้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมก็คือเป็นเสริมดวง
แล้วก็ ได้โอกาสก็ต้องไปดูให้เขาแบบนั้นครับเพราะว่าเราเดินมาสายนี้
ครับ ครับผม
เราก็ต้องไปดูให้เขาอย่างนี้บางทีเขาก็อยากจะเสริมดวงทำไมเขา
ครับ
กิจการการงานหน้าที่อะไรที่เขาทำมันไม่ค่อยดีขึ้น
ครับ
อย่างนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
ครับครับผม
ครับ ก็เลยต้องไป
ครับ และ
ตลอด
ครับครับผมก็คืออันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเนาะว่าจะ
ครับ
เดินทางมาหาคุณพ่อหรือว่าให้คุณพ่อไปหา
ครับ
นะครับ แล้วก็สำหรับแนวทางทะเบียนรถเนาะพ่อเนาะ
ครับทะเบียนรถก็4236คือ4ตัว
ครับ
4236แต่ว่าผมจะเน้นแค่423
423
ครับถ้า2 ตัวก็42ครับ
อืม อ๋อครับผม423อุ๊ยสวยมากเลยนะพ่อ
ครับ แล้วก็ถ้าเรากันไว้ด้วยก็36อะครับอย่างเงี้ย
อืม อืมครับผม
นี่แหละครับ
423กับ36เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมเดี๋ยวคุณพ่อทวนให้ฟังอีกสักรอบได้ไหมพ่อไอ้ฝันในลักษณะไหนครับ
นี่นะ สี่อ๋อฝันว่าผมขับรถตามแม่
ครับ
ค่ะ
แม่พากันเดินล่วงหน้าไปแล้ว3คนแล้วก็ถามว่าเมื่อไรจะมา แล้วผมก็ขับรถออกไปผมก็เปิดกระจกด้วย อย่างนี้นะครับ
อืม ครับ
เปิดกระจกออกแล้วผมก็ขับไป
ครับ
นี่เลยครับบอกว่าไปทำธุระหรือไปอะไรนี่แหละ
อืม ครับพ่อ ครับ
แต่ก็ มันจำไม่ได้ครับ
อ๋อครับครับผม
การฝันแต่ว่ารู้แต่ว่าขับออกไปแล้วครับ
ครับ
แล้วแม่บ้านเขาเดินล่วงหน้าไปก่อนแล้วนั้นผมก็ขับตามไป
อืม ครับผม
ครับเนี่ยคันนี้
อืม
Ford Ranger
อืม
คันที่4236นี่แหละครับ
ครับก็คือรถที่คุณพ่อนี่ใช้อยู่ประจำเนาะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
อืมครับก็คือไปไหนไปกันรถคันนี้
ครับ
นะครับ
ไปทุกที่ทุกทางก็คือคันนี้คันเดียว
ครับ
ครับ แต่ก็ทะเบียนรถก็4236
4236 ครับครับพ่อ
แล้วผมก็ถ้าเน้น2ตัวอย่างที่เขาอยากจะซื้อลอตเตอรี่ก็
ครับ ครับ
42ถ้า3ตัวก็423
ครับ ก็เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
เน้นอีกตัวหนึ่งก็36ครับ
ครับครับพ่อ423กับ36เนาะ
ครับ
หรือจะเป็น 342อย่างนี้ก็ได้เนาะค่ะพ่อ
อืมครับ
ได้ครับ
เนาะ
เออ
แต่ว่า2ตัวนี่ก็คือ42แน่นอนแหละครับ
อืมครับครับผม
ครับ นี่แหละ
แล้วก่อนที่คุณพ่อจะนิมิตฝันเห็นรถคันนี้นี่ได้เห็นอะไรเกี่ยวกับเลขพวกนี้ไหมพ่อ
อ๋อไม่ครับ ก็คือเขาให้ไป ทำพิธีอะไรบางอย่างให้ขับรถออกไปแล้วผมก็จำได้แค่นี้ครับ
ครับผม
ก็จำได้ว่าขับรถคันนี้ไป
ครับ
ครับแล้วผมก็ยังนึกว่าทะเบียนรถมันก็ดูสวยดีนะ
อืมครับ
แต่ผมก็คิดไว้แล้วล่ะ
ครับ
คิดเมื่อเช้านี้เองเพราะฝันเมื่อคืนนี่ไง
ครับ อ๋อ
ครับ
ครับผมแล้วคุณพ่อนี่เคยฝันเห็นรถกระบะคันนี้ไหมพ่อ
เห็นตลอดครับแต่ก็เคยออกตลอดอยู่
อ๋อฝันเห็นนี่ออก
บางครั้งก็ออกบางครั้งก็ ไม่ออกอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากนี่จะออกแต่เจ้าของนี่ไม่เคยได้เลยแม้แต่บาทเดียวไม่เคยได้เลยแต่คนอื่นเขาได้ครับ
ครับ อ๋อ ครับผม
เจ้าของนี่ไม่เคยได้ ซื้อเลยครับ
ครับก็คือฝันเกี่ยวกับรถคันนี้เนี่ยมันมักจะออกทะเบียนรถเนาะพ่อเนาะ
ครับส่วนมากก็จะออกบ่อยอยู่ครับ
อืม ครับครับผม อืมก็ถือว่าเป็นไอ้เขาเรียกคู่หูนะพ่อเนาะก็คือว่าไปไหนไปด้วยกันตลอดนะพ่อเนาะ
ครับ ครับก็คู่หูก็คือทุกที่ครับ
อืม ครับครับพ่อครับ
คันนี้ ไปทั่วจังหวัดเลยครับ
อืม ครับพ่อก็น่าจะ
ไป ทุกทิศทุกทาง
ครับน่าจะหลายปีแล้วนะพ่อเนาะ
ค่ะ
ครับหลายปีแล้วคันนี้อยู่กับ
อืม
เมื่อกี้
ผมมานี้
ค่ะก็เพิ่งกลับมาจากอุดรเนาะ
15-16 ปีแล้วครับ
เออ10กว่าปีนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเมื่อกี้ก็เพิ่ง
แล้วก็ไปตลอดครับ
ครับครับพ่อเนาะแล้ว
ค่ะ
นี่นะครับ
ก็ถ้าท่านผู้ชมอยากจะแบบเสริมดวง
ครับ
ลงอะไรกับคุณพ่อเดี๋ยวให้ติดต่อทางเบอร์โทรนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมก็คือเป็นเบอร์เดียวกันกับของ พี่บัวหรือว่าร่างทรงปู่นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมที่ลงไว้ให้เมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับเป็นเบอร์เดียวกันนะครับผมก็เป็นเบอร์เดียวกันก็คือว่าแล้วแต่ท่านผู้ชมอยากจะ
ครับ ถ้าเราจะส
ดูกับใคร
ครับถ้าเราจะสลับก็เอา ไอ้342ก็ได้
342ก็ได้นะพ่อเนาะ
จ้ะเราสลับเอา
ครับครับให้ท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจเอานะพ่อเนาะ
จ้า
พิจารณาเอานะครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือ แต่ผมก็เกินไว้มาเช้านี้
อืม ครับ
ผมว่าจะต้องเอา42แล้วแหละอย่างนี้จะให้แม่บ้านไปซื้อลอตเตอรี่ไม่รู้เขาจะซื้อไหม
อื ม อ๋อครับ
แต่ก็เขาก็ไม่กล้าซื้อครับ
ครับ
เพราะว่าเรามาแบบนี้ส่วนมากจะไม่ค่อย ซื้อเลยเพราะว่าบางทีลืม
ครับพ่อ
บางทีมัวแต่ทำโน่นทำนี่ทำงานเนาะครับเนาะ
ครับ
บางทีก็ไปข้างนอกมั่งไปสวนไปอะไรมั่งอย่างนี้นะครับไม่ได้อยู่
ครับ อืม
แบบนี้ตลอดอย่างนี้นะครับ
ครับผม
เรามีงานข้างนอกเราก็ต้องไปทำ
ครับ
ไปฉีดยามันมั่งอะไรมั่งสารพัดนะครับ
อืม ครับครับผม
หญ้าวัวมั่ง <laughs> อย่างนี้นะครับ
ครับครับผมครับก็
เนาะ
อย่างถ้าเป็นปู่ท่านให้ปู่ท่านเขียนให้เหมือนที่พี่บัวมาเขียนเนาะ
ครับ
ก็คือ คนในครอบครัวนี่ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือไปซื้อไม่ได้เลยใช่ไหมพ่อ
ไม่ได้ครับอันนี้คือไม่มีใคร กล้าซื้อเลยครับเพราะว่า
อ๋อ
กลัวมันจะ ยังไงครับกลัวมันจะคลาดเคลื่อนของเขากลัวมันจะเพี้ยนอะไรประมาณนี้
อื ม ครับผม
ปกติคือเขาไม่ให้ด้วยแหละครับ
ครับผม
อย่างนี้นะ
อืมแต่ว่าถ้าเป็นความฝันนี่ของคุณพ่อนี่ก็ได้อยู่นะพ่อเนาะ
ได้ครับถ้าคำฝันนี่คือผมฝันค่อนข้างจะชัดอยู่ครับ
อืม ครับ
อย่างนี้นะครับ
อืมครับครับผม
ฝันค่อนข้างจะชัด
ครับ
แต่ว่าเจ้าของนี่ไม่เคย ประชิดตรงนี้ได้เลยครับมีแต่คนอื่นเขาได้
เออครับผม ก็คือส่วนใหญ่จะบอกต่อบอกต่อๆไปนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมบอกเข้าไป
ส่วนมากมีคนอื่นเขามาถามกันเยอะเลย ตอนที่ยังไม่เคยได้ลงคลิปลงอะไรนี่นะเขาก็มาถามกันเยอะอยู่เขาบอกว่าได้มั่งไหม
ครับ อ๋อ
ไม่ได้หรอกเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรไม่ได้เล่นกับเขาอย่างนี้นะครับ
ครับแล้วส่วนใหญ่คนที่เขามาถามคุณพ่อเขาถูกเยอะไหมพ่อ
นี่นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขาถูกเยอะถูกมากถูกน้อยอะไรนี่คือไม่รู้เลยครับ
อืม แต่ที่คุณพ่อบอกไปมันถูก
ครับแต่ไม่ได้บอกหรอกบางที เขามาถามคำฝันครับ
ครับ
ถามคำฝันว่าเกี่ยวกับรถคันนี้นะ เขาก็ขอดูทะเบียนรถอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับผม
เขาดูเขาบางคนเขาก็ได้บางคนเขาก็ไม่ได้อันนี้ก็ มันอยู่ที่ดวงของเขาด้วยแหละครับ
อืมครับพ่อ
ดวงของเราเขาไม่ให้มาทางนี้อย่างนี้นะครับ
ครับ ไม่ใช่เหมือนที่คุณพ่อจะบอกไปแล้วจะถูกทุกคนอันนี้ก็ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับ
ครับผม
อันนี้มันอยู่ที่ดวง ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นญาติพี่น้องอย่างงี้มากกว่านะพ่อเนาะ
ครับครับ
ญาติพี่น้องคน บ้านใกล้เรือนเคียงที่มาถามแนวทางอย่างงี้นะพ่อเนาะ
ครับ
อืมนะครับยังไงก็ฝากให้ท่านผู้ชมติดตามแนวทางของคุณพ่อด้วยเผื่อน้องส้มฉุนเนี่ยมาบอกนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับแล้วส่วนตัวคุณพ่อคิดว่าจะขอแนวทางจากน้องไหมครับงวดนี้
ผมว่าจะขออยู่ครับว่าจะขอดูว่าน้องจะให้หรือไม่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวต้องรอดูอีก
ครับ อืมครับ ครับ
2-3 วันก่อน
ครับ
นะครับ
เพราะว่าสังเกตน้องส้มฉุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกับพี่บัวหรือว่ากับคุณพ่อส่วนใหญ่จะไม่พลาด
ครับ ครับ มาก็ส่วนมากจะไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ครับ
อา ครับแล้วน้องส้มฉุนไปเรียกไปลูบทะเบียนรถรถเก๋งคันนั้นออก3ตัวเลยนะพ่อเนาะ
ออก3 ตัวครับ
อืมครับ
แต่เจ้าของเขาก็โทรมาอยู่ก็บอกว่าเขาเสียดายเขาไม่ได้ซื้อเลยเขาว่าอย่างนั้นครับ
ครับผม ครับ
ก็บอกไว้แล้วอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ ครับผมก็คือว่าใครเห็นใครรู้ใครเห็นก็ต้องอยากได้นะเพราะว่าน้องนี่
ครับ
รู้สึกว่าจะแม่นมากเกี่ยวกับแนวทางตัวเลขนะพ่อเนาะ
ครับผม
อืมแล้วทางเรื่องงานเรื่องการงานอะไรอย่างงี้น้องให้ไหมพ่อ
เรื่องการงานยังตอนนี้ยังไม่ได้ให้เลยครับ
อ๋อ
ก็น้องเพิ่งเข้ามาอยู่ หมาดๆด้วย
อืม
ครับ
นานหรือยังคะพ่อ
อืม
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็น่าจะได้เดือนเศษๆแล้วล่ะครับ
อ๋อ
อืมครับเออ
เพิ่ง บ่โดนเนาะค่ะเดือนเดียว
ครับ
ครับขนาด
นะคะ
ครับ
ให้แค่มาอยู่ด้วยกับคุณพ่อแค่เดือนเดียวเนี่ยบอกให้ท่านผู้ชมเนี่ยปลดหนี้ปลดสินไปหลายท่านแล้ว
ครับ หลายท่านแล้วครับบางคนก็ปลดหนี้ได้เกือบหมดแล้วครับ
อืม อืมครับ
บางคนได้ปลดหนี้เกือบหมดเหมือนกันตอนนี้ครับ
อืมครับ ก็คือหลักๆได้จากน้องส้มฉุน
ครับ
นะครับ
ตามที่เขาโทรมาบอกเขาบอกว่า เขาได้เพราะน้องส้มฉุนนี้แหละ
อื
ที่ว่าเขา
ม
ปลดหนี้ไปเกือบหลุดหมดแล้วอย่างนี้นะครับ
อืมครับก็ไม่แปลกใจหรอกนะพ่อเนาะที่น้องส้มฉุนเนี่ยกินอิ่มตอนนี้
ครับ ครับกินอิ่มอยู่แต่ตอนนี้
อืม
ยังอิ่มอยู่ครับ
ครับผม
ถ้าวันไหนน้องหิวน้องวันนั้นอาจจะบอกก็ได้ครับ
ครับครับพ่อ
เดี๋ยวรอดูอีกสัก2-3 วัน
ครับเดี๋ยวเราดูอีกสัก 2-3วันนะพ่อเนาะ
นะครับ ครับผม
ครับวันนี้ก็เป็นทะเบียนรถเป็นชุดต่องวดนะพ่อเนาะ
ครับผม
นะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับขอบคุณครับ
คร
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับพ่อครับ
ับ
ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่สมนะคะ34236นะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเผื่อน้องกุมารมาบอกเพิ่มเติมหรือว่าจะฝันดีเพิ่มเติมนะคะ นี่นะคะเป็นย้ำว่าเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะคะคุณพ่อก็ฝันเกี่ยวกับรถคันนี้นะคะเนาะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ